สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะขอมาแนะนำนิยายวายเรื่องนี้เลย นิยายวายเรื่องนี้นะคะ เป็นวายแปลไทยหนึ่งเล่มจบนะคะ เป็นของนักเขียนคุณ Violet Rain นะคะ ซึ่งเป็นนักเขียนที่เราชื่นชอบอีกคนนึงนะคะชื่อเรื่องลิขิตรักจากนรกอ่าแค่ชื่อเรื่องก็แบบเฮ้ยมันดูน่าสนุกน่าตื่นเต้นแฟนตาซีเนาะก็ราคานะคะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคำเตือนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็เรื่องนี้นะคะเขาเกริ่นไว้ว่าไม่มีมนุษย์หน้าไหนหนีความตายไปได้ ในเมื่อความตายอยู่ข้างๆมนุษย์เสมอนะคะ เมธได้เข้าไปขัดขวางการช่วงชิงวิญญาณของน้องชายตัวเองจากยมทูตนะคะ เขาจึงต้องเผชิญหน้ากับกริมยมทูตที่คอยตามติดเขาทุกฝีก้าวเพื่อล่อลวงและนำดวงวิญญาณของเขาไปแทน นั่นทำให้เมธรู้ซึ้งถึงคำพูดที่ว่าความตายอยู่ข้างๆมนุษย์อย่างแท้จริง การเล่นกลเพื่อเอาตัวรอดของหนึ่งมนุษย์ กับการล่อลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งดวงวิญญาณของหนึ่งยมทูตกลับนำพาทั้งคู่เข้าสู่ความสัมพันธ์อันแสนซับซ้อนโดยไม่รู้ตัวนะคะเรื่องนี้ก็แฟนตาซีนิดนึงเนาะเป็นแบบแนวยมทูตน่าอ่านเหมือนกันทุกคนของแถมนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยที่คั่นหนังสือที่เป็นแบบจีบีแล้วแบบเนี่ยแกะตรงนี้ได้อะดูสิเอาไว้คั่นหนังสือน่ารักอะทุกคนแล้วก็มีโปสเตอร์อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองคั่นหนังสือให้ดูจะน่ารักขนาดไหนดูสิน่ารักมาก <laughs> ใครนะคะที่อยากอ่านนิยายวายไทยเล่มเดียวจบนะคะ ก็ตามไปอ่านเรื่องนี้กันได้เลยนะคะ